สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา คุยกันในเชิงลึกหน่อยนะครับ เกี่ยวกับประเด็นทางจริยธรรมที่ต้องบอกว่าซับซ้อน และก็สำคัญมากๆในแวดวงวิศวกรรมชีวการแพทย์
ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเราพูดถึงเรื่องการดัดแปลงเซลล์มนุษย์เข้าไปอีกนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย ชี้ไปทางเดียวกันเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคแล้วนะ ว่าทำได้หรือไม่ได้
แต่มันกลายเป็นคำถามที่ ใหญ่กว่านั้นคือ เราควรจะทำหรือเปล่า แล้วถ้าทำเนี่ย จะทำยังไงให้มันถูกต้องรับผิดชอบต่อสังคมได้จริงๆ
เหมือนกับว่าวิศวกรไบโอเทคไม่ใช่แค่คนสร้างนวัตกรรม แต่ต้องเป็นผู้พิทักษ์ความไว้วางใจของสังคมด้วยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ การเข้าใจกรอบจริยธรรมเลยเป็นเรื่องหลัก ไม่ใช่ทางเลือกแล้ว
น่าสนใจครับ งั้นเรามาลองดูกันหน่อยไหมครับว่าไอ้หลักการที่ว่าเนี่ย ที่เหมือนเป็นเข็มทิศช่วยนำทางเนี่ย มันมีอะไรบ้างที่เขาพูดถึงกันบ่อย
หลักๆเลยนะคะ ที่เป็นสากลหน่อยก็จะมี 4 ข้อค่ะ คือความเป็นอิสระหรือ autonomy ที่เน้นเคารพการตัดสินใจของผู้ป่วยเอง
ๆ ครับ
แล้วก็คุณประโยชน์หรือ beneficence คือทำเพื่อสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็การไม่ทำอันตรายหรือ non-maleficence หลักที่ว่าห้ามก่อผลเสียนะคะ
อันนี้สำคัญมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือความยุติธรรมหรือ justice ค่ะ เรื่องความเท่าเทียมในการเข้าถึงอะไรพวกนี้
โอเคครับ แทนที่เราจะไล่ไปทีละข้อแบบตำราเรียน ลองมองผ่านความท้าทายจริง ๆ ที่เกิดในการดัดแปลงเซลล์เลยดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ
อย่างเรื่องความปลอดภัยที่คุยกันเยอะมากในแทบทุกแหล่งข้อมูล โดยเฉพาะผลกระทบที่ไม่คาดคิด หรือ off target effects จาก CRISPR เนี่ยครับ อันนี้มันไปท้าทายหลักการข้อไหนชัดเจนที่สุดครับ
โอ้ ชัดเลยค่ะ อันนี้คือ non-maleficence โดยตรงเลย การไม่ทำอันตรายนะคะ เพราะ off target มันคือความเสี่ยงที่เราควบคุมไม่ได้ 100%
อืม
มันอาจจะไปกระทบยีนอื่น ทำให้เกิดการกลายพันธุ์หรือปัญหาอื่นๆ ในระยะยาวที่เรายังไม่รู้ได้ค่ะ มันเลยทำให้การชั่งน้ำหนักกับ beneficence หรือประโยชน์ที่จะได้เนี่ย มันยากมาก
คือประโยชน์อาจจะเห็นชัดวันนี้ แต่ความเสี่ยงระยะยาวมัน ยังคลุมเครือ
ใช่ค่ะ แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันคุ้มค่าจริงๆ
แล้วเรื่องความยินยอมหลังได้รับข้อมูลหรือ informed consent ล่ะครับ การจะอธิบายเรื่องซับซ้อนมาก ๆ อย่างความเสี่ยง off target ให้ผู้ป่วยที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานวิทยาศาสตร์เลยเนี่ย ให้เขาเข้าใจจริง ๆ เพื่อที่จะตัดสินใจอย่างอิสระหรือ autonomy ได้เต็มที่เนี่ย มันในทางปฏิบัติมันยากแค่ไหนครับ
เป็นความท้าทายใหญ่มากๆเลยค่ะ คือข้อมูลมันซับซ้อนจริงๆ ทั้งเรื่องพันธุกรรม เรื่องความน่าจะเป็น
ครับ
แหล่งข้อมูลบางส่วนก็เสนอว่าอาจจะต้องพัฒนาพวกสื่อช่วยอธิบายให้มันเข้าใจง่ายขึ้น เช่นรูปภาพ วิดีโอ
พวกอินโฟกราฟิกอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังยอมรับกันว่า การจะทำให้ผู้ป่วยเข้าใจความเสี่ยงกับประโยชน์ที่ซับซ้อนมากๆ ได้อย่างสมบูรณ์จริง ๆ เพื่อให้การตัดสินใจมาจากความเข้าใจ ไม่ใช่แค่ความหวัง หรืออาจจะความกลัว ความสิ้นหวังเนี่ย มันยังเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนากันอีกเยอะเลยค่ะ
อืม เข้าใจเลยครับ ทีนี้อีกประเด็นที่ถกเถียงกันต้องบอกว่าร้อนแรงมากในแหล่งข้อมูลคือ เส้นแบ่งบางๆ ระหว่างการรักษาหรือ therapy กับการเสริมสร้างหรือ enhancement อันนี้ดูเหมือนหลัก justice หรือความยุติธรรมจะเข้ามาเกี่ยวข้องเต็มๆเลย
ถูกต้องเลยค่ะ คือถ้าเป็นการใช้เทคโนโลยีเพื่อแก้ไขโรค หรือความผิดปกติให้กลับสู่สภาวะปกติ อย่างเช่นการทำยีนบำบัดในโรคทางพันธุกรรม อันนี้ส่วนใหญ่สังคมค่อนข้างยอมรับได้มากกว่า
ครับ
แต่พอเริ่มข้ามเส้นไปเป็นการเสริมสมรรถนะคนปกติ ให้มันเหนือกว่าปกติ เช่นทำให้แข็งแรงขึ้น ฉลาดขึ้น ความจำดีขึ้นอะไรแบบนี้
คำถามเรื่องความเหลื่อมล้ำมาทันทีเลย
ใช่ค่ะ ใครจะเข้าถึงเทคโนโลยีนี้ได้บ้าง คนที่มีกำลังจ่ายเท่านั้นหรือเปล่า แล้วมันจะยิ่งทำให้ช่องว่างในสังคม มันถ่างออกไปอีกไหม กลายเป็นสังคม 2 ระดับ 3 ระดับไปเลยหรือเปล่า
ซึ่งเส้นแบ่งมันก็เบลอๆเหมือนกันนะครับ อย่างที่ในแหล่งข้อมูลยกตัวอย่าง ยาช่วยจำสำหรับผู้ป่วยอัลไซเมอร์ อันนี้ชัดว่าเป็น therapy
ค่ะ
แต่ถ้าคนปกตินักเรียนนักศึกษาเอาไปใช้เพื่อช่วยจำตอนสอบ อันนี้มันกลายเป็น enhancement ไปแล้วคำถามคือ แล้วเราจะขีดเส้นตรงไหน แล้วจะชั่งน้ำหนักประโยชน์กับความเสี่ยงทางสังคมยังไง
นั่นล่ะค่ะ คือจุดที่ยาก มันกระทบทั้ง justice อย่างที่ว่า แล้วก็ต้องกลับไปชั่งน้ำหนักระหว่าง beneficence กับ non-maleficence อีกครั้ง แต่คราวนี้ในระดับสังคมเลยค่ะ ว่าประโยชน์ที่ได้จากการเสริมสร้างเนี่ย มันคุ้มกับความเสี่ยงเรื่องความไม่เท่าเทียม หรือผลกระทบต่อค่านิยมอื่นๆของสังคมหรือเปล่า
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก ลองดูตัวอย่างที่แหล่งข้อมูลหลายชิ้นหยิบยกมาเลยครับ คือกรณีศึกษาของการบำบัดด้วยเซลล์ CAR-T อันนี้เหมือนรวมทุกประเด็นท้าทายไว้ในเคสเดียวเลยครับ
ใช่ค่ะ CAR-T นี่เป็นตัวอย่างที่ดีมากจริง ๆ ทบทวนสั้นๆ ก็คือการเอา T เซลล์ของผู้ป่วยออกมาดัดแปลงพันธุกรรมข้างนอก ให้มันกลับเข้าไปแล้วเก่งขึ้นในการโจมตีเซลล์มะเร็ง
ครับผม
ถ้ามีจำกัดต้องใช้เกณฑ์อะไรตัดสิน
โห แค่นี้ก็ยากแล้ว
ยังมีเรื่องการชั่งน้ำหนักระหว่าง beneficence กับ non-maleficence อีกค่ะ คือประสิทธิภาพมันสูงมากจริง ๆ นะคะ ให้ความหวังกับผู้ป่วยมะเร็งที่ดื้อต่อการรักษาอื่น ๆ
ครับ
แต่ผลข้างเคียงมันก็รุนแรงมากเหมือนกัน อาจถึงแก่ชีวิตได้เลย เช่น cytokine release syndrome หรือผลกระทบทางระบบประสาท มันคือการเดิมพันที่สูงมากจริง ๆ
แล้วแน่นอนประเด็น autonomy กับ informed consent ก็กลับมาอีกสำหรับผู้ป่วยระยะสุดท้ายที่อาจจะอยู่ในภาวะที่ เปราะบางมากๆ ทั้งทางร่างกายจิตใจ
ค่ะ การให้ข้อมูลความเสี่ยงที่รุนแรงขนาดนั้น ควบคู่ไปกับความหวังในการรักษาให้หายขาดเนี่ย จะแน่ใจได้ยังไงว่าผู้ป่วยเข้าใจทุกอย่างจริง ๆ และตัดสินใจอย่างอิสระ ไม่ใช่เพราะความสิ้นหวังหรือแรงกดดันอื่น ๆ
ฟังดูแล้วบทบาทของวิศวกร นักวิจัยในสาขานี้มันไปไกลกว่าแค่การพัฒนาเทคโนโลยีให้สำเร็จจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือการตระหนักว่างานที่เราทำเนี่ยมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตคน ต่อความหวัง ต่อความเสี่ยงมหาศาล การพิจารณาเรื่องจริยธรรมมันต้องอยู่ในทุกขั้นตอนเลย ตั้งแต่ออกแบบทดลองจนถึงการนำไปใช้จริง มันไม่ใช่แค่ถูกผิดทางเทคนิคแล้ว แต่ต้องมองผลกระทบต่อมนุษย์และสังคมองค์รวมด้วย
สรุปได้ว่าการจะขับเคลื่อนความก้าวหน้าทางวิศวกรรมชีวการแพทย์ยุคใหม่เนี่ย มันต้องมีทั้งความเก่งทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ต้องมีเข็มทิศทางจริยธรรมที่มั่นคงมากๆ ควบคู่กันไปเสมอเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วก็ก่อนจะจบการพูดคุยของเราวันนี้ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจจากแหล่งข้อมูลที่อยากทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะคะ
ครับ
คือในวันที่เทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆ ไม่หยุดยั้งแบบนี้เนี่ย สังคมเราจะไปขีดเส้นแบ่งที่ยอมรับได้จริง ๆ ตรงไหน ระหว่างการรักษาเพื่อฟื้นฟูสภาพเดิม กับการเสริมสร้างเพื่อให้เป็นเลิศเหนือกว่าเดิม และคำถามที่อาจจะสำคัญกว่านั้นก็คือ แล้วใครควรจะเป็นคนที่มีอำนาจในการขีดเส้นแบ่งนั้นกันแน่คะ